วันนี้เราจะมาแฉหมดเปลือกเลยค่ะ เรื่องรายได้ เอ้ยมันมาจากช่องทางไหนบ้างในวันที่ยอดวิวบีมอะเท่ากับศูนย์นะ YouTube กับเพจของบีมไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ตอนนั้นอะคือกูไม่ได้สนใจเลยว่ากูจะได้เงินเท่าไหร่แต่กูสนใจแค่ว่ายอดวิวอะมันจะถึงล้านไหม
อืมอืม
กดดันตัวเองมาก ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวคือพังลงเรื่อยๆเลยอะคือรายได้หลักตอนนี้ก็คือมาจากอินฟลูเอนเซอร์ธุรกิจส่วนตัวนะคะ แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งก็คือ Shopee Affiliate นั่นเองจ้า และนี่นะคะถึงช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้เห็นรายได้ของบีมแล้วนะคะ แชร์แดน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับสองสาวเล่าเรื่องอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็พบกับ LittleBeam Channel นะคะบีมค่ะ
โบค่ะ
วันนี้เราสองคนก็คือจะมาแต่งหน้าไปแล้วก็เล่าเรื่องไปเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่ว่า topic ที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็คือ เรื่องรายได้ทั้งหมดของบีมณตอนนี้นะคะณปัจจุบันมาจากอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาแฉหมดเปลือกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันไปแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องรายได้ เอ้ยมันมาจากช่องทางไหนบ้างในวันที่ยอดวิวบีมอะเท่ากับศูนย์นะคะศูนย์ในที่นี้หมายถึงว่า
ศูนย์จริง
มัน มันศูนย์จริงๆทุกคนมันไม่สามารถหารายได้ให้กับเราได้เลยหลายๆคนน่ะน่าจะสงสัยแหละว่ามันถึงจุดที่แบบ YouTube บีมไม่สามารถแบบหารายได้ให้กับบีมได้เลยเพราะว่ายอดวิวเราก็น้อยลงเนาะทุกคนอุ้ยยอดวิวเราก็น้อยลงแล้วก็คลิปก็ไม่ค่อยลง
ๆใช่คลิปไม่ค่อยลง
เออยอดวิวก็บางคลิปก็หมื่นกว่าบางคลิปก็หลักพันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเท้าความไปตอนที่แบบว่ายอดวิวกูแบบสูงๆเลยอะช่วงนั้นอะรายได้ต่อเดือนมาจากยอดวิวเฉยๆนะทุกคนก็ประมาณแสนแสนสอง
อือหือ หูเยอะนะ
ใช่ คือไม่รวมสปอนเซอร์ไม่รวมจากช่องทางเพจไม่รวมจากอะไรเลยนะคือแสนถึงแสนสองเลยนะทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทุกคนดูเลยว่ายอดวิวรายเดือนของเรานะตอนนี้เท่ากับศูนย์บาทค่ะ
อืม
<laughs> เออแล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนี้แหละว่าแบบเออแล้วเราอยู่ยังไงเราใช้ชีวิตยังไงรายได้เรามาจากไหนนะที่แบบว่าเราเอามาใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
พอยอดวิวหรือว่ารายได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับพี่บีมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม ช่วงแรกเราเครียดอยู่แล้วคือเราเคยยอดวิวแม่งสูงมากอะความรู้สึกทั้งหมดเราอะไปฝากไว้ที่ยอดวิวบีมเชื่อว่าแบบยูทูบเบอร์หลายๆคนเป็นแบบบีมเว้ยพอยอดวิวมันสูงอะเราจะมีความคาดหวังในคลิปต่อๆไปเข้าใจ
อ่า
feel ปะ
อ๋ออยากแบบว่าให้ยอดวิวมันปังๆทุกคลิป
ใช่อยากให้มันแบบปังๆทุกคลิปพูดเลยนะตอนนั้นอะคือกูไม่ได้สนใจเลยว่ากูจะได้เงินเท่าไหร่แต่กูสนใจแค่ว่ายอดวิวอะมันจะถึงล้านไหมคือเราพยายามแบบว่ากดดันตัวเองมากคือคลิปออกไปมันอาจจะดูแบบเอ้ยสนุกสนานอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวคือพังลงเรื่อยๆเลยอะอันนี้คือแบบจากประสบการณ์ตรงเลยนะทุกคนอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้บีมแบบเลิกทำ
อืมอืม
ข่าวไปปะ อันนี้คือสาเหตุที่บีมเลิกทำคอนเทนต์ครอบครัวนะ หลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยเฝ้ารอมากอยากแบบเห็นคุณพ่ออยากเห็นน้องไอด้าอยากเห็นพี่เบสใช่ปะแต่จริงๆตอนที่เราทำอ่ะมันมีอยู่ช่วงนึงที่แบบว่าเออเราก็ทะเลาะกันแรงมากเพราะว่าแบบพอมันทำงานร่วมกันเนาะกับคนในครอบครัวความเห็นเราจะไม่ค่อยตรงกันเว้ยทุกคนมีขออนุญาตแบบไปทาหน้ากับแบบนึง
อืม แล้วพอในถึงจุดที่เราไม่ได้มีรายได้ใน YouTube หรือในเพจอะเราสามารถหารายได้จากตรงช่องทางไหนได้อีก
อืม โชคดีตรงที่ว่ายังมีลูกค้าที่เขามอบงานมาให้
อืม
คือรายได้หลักตอนนี้ก็คือมาจากสปอนเซอร์หมดเลย ซึ่งช่วงเนี้ยบิมก็เริ่มไปทำ TikTok มากขึ้นมากกว่า YouTube นะทุกคน
แล้วสำหรับคนที่อยากทำตามบ้างแบบอยากเป็น influ อยากเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยควรแบบว่าจะเริ่มต้นยังไงมียอด
อืม อืม
follow แบบน้อยอยู่อะไรเงี้ย
อืมเอาจริงๆอ่ะตอนนี้เหมือนมีอินฟลูเอนเซอร์เกิดขึ้นมาเยอะมาก แต่ว่าก็มีน้องๆหลายๆคนที่เราไม่รู้ว่าแบบควรจะเรียก
อืม
rate ประมาณไหน เพราะว่าเพิ่งรับงานใช่ไหม
อือฮึ อ่า
อย่างของบีมนะคะบีมก็คือจะอ้างอิงจากใน Google เลย คือใน Google น่ะลอง search ไปนะคะทุกคนว่า rate รับงานของอินฟลูเอนเซอร์เขาจะมีอธิบายอยู่ นี่เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ก็ได้ค่ะทุกคน คืออันนี้มันละเอียดมากทุกคนลอง search เข้าไปได้
อืม
คือของบีมอ่ะก็คือจะอยู่ในช่วงของ macro นะคะ ก็คือมียอดผู้ติดตามอ่ะหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านอืมมันก็จะอยู่ใน
อืม
scope นี้ ถ้าใครอยู่ใน scope เนี้ยก็ลองมาฟังดูนะทุกคน Facebook อ่ะก็สามารถรับเงินได้อยู่ที่ เก้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาท
อืม
เก้าพัน เนี่ยอาจจะเป็นของแบบว่าเออผู้ติดตามหลักแสน ส่วนแบบว่าใครมีผู้ติดตามแบบล้านเกือบล้านอะไรเงี้ยเราก็สามารถเรียกได้แบบ
อืม
ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ได้เลย ส่วน YouTube นะคะเราสามารถรับ rate ได้ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท
โอ้โห
ใช่เออ ก็ลองไปประเมินดูว่า เอ้ย เราผู้ติดตามเท่านี้เราควรจะรับเท่าไหร่นะคะแล้วก็
อือฮึ
Instagram ค่ะ macro เราสามารถรับได้ หนึ่งหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท ต่อรูป ต่อคลิป ต่ออะไรก็แล้วแต่ scope งานที่เราทำ ส่วน TikTok อ่ะ คือเราสามารถรับได้ที่ ห้าพัน ถึง แปดหมื่น บาท นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนใช้ช่องทางในการทำมาหากินของเราให้เป็นประโยชน์อ่ะพูดเลยว่าทุกคนแบบสามารถรวยจากช่องทางออนไลน์ได้เลย
อืม
จะสัญญากับทุกคนไหมว่าจะลงคลิปอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง
เนี่ยพอพูดให้สัญญาอีกแหละ คืออันเนี้ยคือตอนเนี้ยบีมซื้อกล้องมาใหม่ค่ะทุกคน คือบีมตั้งใจว่าบีมจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้น เพราะตอนเนี้ยคือบีมแทบไม่ได้ลงคลิปเลยอะไรเงี้ยเนาะ อยากแบบว่า contact กับทุกคนมากขึ้น ไม่รู้ว่าผู้ติดตามที่ยังติดตามบีมอยู่นะตอนเนี้ยอยากดูค่ลิปประมาณไหน
ใช
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกบีมข้างใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาที่รายได้ของเราเหมือนเดิมนะคะ คือตอนนี้ทุกคนก็รับทราบไปแล้วว่า YouTube กับเพจของบีมไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะศูนย์บาทเลยจริงๆไม่เคยได้รายได้อะไรจากตรงนั้นเลยเพราะว่าทำยอดไม่ถึงเนาะแล้วก็ รายได้หลักๆของบีมก็จะมาจากสปอนเซอร์ค่ะ ไม่ว่าจะช่องทาง YouTube เพจ ไอ จีแล้วก็
TikTok
TikTok นะคะ จะเป็น สี่ ช่องทางนี้ที่บีมยังพอมีแบบลูกค้าเข้ามาบ้าง ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าคลิปรีวิวบีมเป็นยังไงสามารถเข้าไปดูใน TikTok ได้แล้วไปกดหมวดรีวิวนะทุกคน หรือว่าจริงๆดูหน้าฟีดได้เพราะว่ารีวิวสินค้าเยอะมาก ส่วนใหญ่คือรายได้ก็จะมาจากตรงนั้น แล้วก็ลองไปดูว่าบีมแบบทำคลิปรีวิวกี่ตัวแล้วนะ เพราะว่าแบบเยอะมากจริงๆ แต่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 ยังมีอีกอย่างที่หลายๆคนไม่รู้ เชื่อว่าทุกคนไม่รู้เลยก็คือบีมมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ
อะไรคะ
โอ้ยฟังดูเหมือนแบบเฮ้ยแกรวยมากแน่เลย แกมีธุรกิจส่วนตัว เป็นธุรกิจที่บีมเพิ่งลงทุนไป พูดเลยว่าลงทุนไปหลักล้านเลยนะคะทุกคน เป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยแหละ แต่ลงทุนไปเยอะ ความในใจนะ คือแค่อยากจะเอาเงินเย็นของเราไปต่อยอดอะไรบางอย่าง ก็เลยคิดเป็นธุรกิจนี้มา บวกกับความชอบส่วนตัวด้วย คือบีมไปเจอทำเลหนึ่ง เป็นทำเลทองเลย คือมันอยู่ข้างหน้าหอนักศึกษาอยู่หลังมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ที่ตรงเนี้ยทำอะไรก็ได้ เราก็เลยคิดว่าโอเค เราอะชอบเล่นบอร์ดเกม แล้วเราก็เคยเข้าร้านบอร์ดเกมร้านหนึ่งตอนที่เราอยู่มหาลัยแต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว
อือหือ
เราก็เลยเอาทั้งทำเลดีๆเนี่ยมาบวกกับความชอบก็เลยเกิดเป็นร้านบอร์ดเกม ชื่อว่าร้าน Sandbox อยู่หลังมอนะคะทุกคน คือเป็นร้านที่บีมเริ่มทำมาได้ประมาณ สองสาม เดือน ช่วงที่บีมเปิดร้านทุกคนมันทรหดมาก อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังตอนที่มันแบบ success ไปแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้คือเอามาเล่าก่อนในตอนที่แบบอยู่ขั้นตอนกำลังแก้ปัญหากันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือช่วงแรกอ่ะบีมอะไปเปิดร้านตอนที่
ปิดเทอม
เออ มันก็เลยทำให้พวกนั้นนะแย่มาก ลูกค้าเข้าเยอะสุดก็ประมาณ สี่ คน นอกนั้นก็คือจะเป็นเพื่อนเราหมดเลย รายได้ช่วงแรกของบีมอะรวมยอดทั้งเดือนอะยังไม่เท่ากับค่าเช่าร้านเลย คือตอนนั้นแบบแย่มาก ไม่รู้จะแย่ยังไงแล้ว คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะก็เลยรู้สึกท้อไปอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเดือนถัดมาก็คือเป็นเดือนที่น้องๆนักศึกษาคือเปิดเทอมพอดี
อือหือ
เออ รายได้ก็แบบ เอ้ย ฟื้นฟูขึ้นมา คนก็เยอะขึ้น ถ้าทุกคนติดตามเพจ ไอ จี ของบีมอะก็จะรู้ว่าแบบมีน้องๆนักศึกษาแล้วก็มีรุ่น่พี่มีสายรหัสอะไรเงี้ยมาเลี้ยงกันที่ร้านเราอะเยอะขึ้น
ใช
โอเคสำหรับ detail เรื่องร้านนะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้อะคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวบีมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเผื่อใครสนใจที่อยากจะไปเปิดร้านเนาะ อยากรู้ว่าแบบการบิ้วร้านใช้งบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็บีมใช้การแบบหาวัสดุยังไง เพราะว่าจะบอกว่าบีมอะเหมือนหาวัสดุเองหมดเลย เพราะว่าต้องการ scope ให้การจ่ายของเราอะน้อยมากที่สุดนะคะ แล้วก็ปัญหาในการเปิดร้านช่วงแรก แล้วก็ช่วงต่อๆมาคือต้องเจอกับอะไรบ้าง ทุกคนก็สามารถแบบคอมเมนต์บอกได้ แล้วบีมจะมาเล่าให้ฟัง จริงๆอะที่ยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าอยากจะแบบเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยแหละ เพื่อมาทำคลิปให้ทุกคนดู แต่ว่า
อืม
ตอนนี้ก็คือมาบอกคร่าวๆไปก่อน ยังไม่ได้แบบลง detail อะไรมากนะคะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของเราวันนี้ค่ะ เป็นลุคใสๆอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ไม่ได้ไปไหนจ้า วันนี้เราก็เลยแบบว่าแต่งหน้าไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้แบบมาสอนทุกคน
อืม
เพราะว่าเราจะมาเน้นคุยในเรื่องของรายได้เรา แต่อันนี้คือเราพูดไปสองส่วนแล้วใช่ไหมเป็นส่วน่ของอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นส่วนของธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ใช
แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่บีมรู้สึกว่าคนมีผู้ติดตามหรือไม่มีผู้ติดตามก็สามารถทำตามแบบพวกเราได้ เพราะว่าบีมกับโบทำอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็คือ Shopee Affiliate นั่นเองจ้า
Shopee Affiliate อ่ะก็คือเป็นตัวแทนหรือนายหน้าในการขายสินค้า
อืม
ก็คือแบบว่าสินค้าอะไรที่เราใช้เราชอบแล้วเราอยากบอกต่ออะเราก็แค่แปะลิงก์สินค้านั้นให้คนที่ติดตามเราอะถ้าเขาอยากซื้อใช่ป่ะเขาก็แค่กดลิงก์แล้วก็เราก็จะได้ค่าคอมจากต่รงนั้นไปเลยซึ่งค่าคอมสูงสุดถึง
อืม อืม ใช
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ใช่ทุกคนบีมพูดเลยว่าเป็นรายได้ที่บีมเอามาทดแทนในส่วนที่มันหายไปของบีมเลยก็คือยอดวิวนะคะ เราสามารถทำเล่นๆไปได้เลยนะ เราพูดอย่างนี้ได้เลย ชอบสินค้าตัวไหนที่เราซื้อมาเราก็แค่เปิดวาร์ปความสวยให้กับแบบสาวๆใน
อืมอืม
ไอ จี อะไร
โบรู้สึกว่ามันสามารถทำได้กับทุกคนเลยอะอย่างกับโบอะยอดผู้ติดตามก็คือไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นใช่ปะเห็นบีมทำแล้วแบบเอ้ยมันได้นะก็แบบว่าลองทำอะพอทำแล้วแม่งมันได้จริงๆเว้ย
อืม อืม ใช่ มันได้เลย ถือว่าแบบเป็นค่าขนมรายเดือนอะไรอย่างงี้ได้
ใช่เราช้อปปิ้งอันเนี้ยเราก็เอาเงินจากที่เราได้อะไปช็อปต่อได้เอออะไรเงี้ยเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
เออ เออ ที่สำคัญเลยไม่เสียตังค์สักบาทนะคะทุกคนเราแค่ใช้สิ่งที่เรามีอยู่
ใช่
แล้วก็ไอเดียของเราในการแบบบอกต่อแค่นั้นเลยค่ะทุกคน
อือหือ อืม
และก็อยากให้ระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าการทำ Shopee Affiliate เนี่ยคือไม่เสียตังค์สักบาทนะคะ ไม่มีการโอนตังไปก่อน
อืม
แต่จะมีมิจฉาชีพที่เขาจะมาหลอกลวงแล้วใช้ชื่อเนี้ยในการแบบลากคนไปทำภารกิจ
อือหือ อื
ใช่ เพราะว่าอันนี้จริงๆเขาก็มีภารกิจเหมือนกันแต่ว่า
ม ใช่
ของมิจฉาชีพอะคือเขาจะหลอกให้เราโอนเงินเพื่อไปลงทุนก่อน อะไรประมาณนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนแบบระวังตัวกันด้วยนะคะ
อือหือ
และเดี๋ยวบีมจะมาแชร์ทริคที่แบบเราสองคนทำแล้วแบบได้ค่าคอมเยอะมากค่ะทุกคน
อือหือ
หนึ่งเลยคือเราจะต้องป้ายยาในสิ่งที่เราใช้จริงๆเราชอบจริงๆ
อือหือ
เวลาเราใช้สินค้าตัวไหนแล้วเรารู้สึกแบบเอ้ยมันชอบมันเห็นผลน่ะ
อือหือ
เราจะมีการรีวิวที่มันจริงมันเลียวอ่ะ เออ
ใช่
ในส่วนเนี้ยจะทำให้คนตามไปซื้อเยอะมากค่ะ
ก็ในส่วนที่สองนะก็จะเป็นการรีวิวสินค้าของหมวดหมู่ Extra Com ก็คือจะเป็นการรีวิวสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงกว่าสินค้าทั่วไป
เออ อืม
ก็คือเราอะสามารถเข้าไปที่แอป Shopee ได้เลยใช่ปะแล้วก็เข้าไปที่โปรแกรม
อืม
Affiliate แล้วก็คือกดเข้าไปเลือกตรงที่เป็นหมวดหมู่
อืม
Extra Com แล้วก็คลิกเข้าไปเลย
อืม
แล้วเราก็เลือกสินค้าที่เราแบบว่าอยากรีวิวหรือเป็นสินค้าที่เราใช้อยู่แล้วอะ
อืม
แต่มันอยู่ในหมวด Extra Com พอดีไงแล้วก็กดขึ้นไปแล้วก็รีวิวได้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ คือ Extra Com เนี่ยเราจะได้ส่วนแบ่งจากทางร้านด้วยถูกต้องปะ
ใช่ก็คือเหมือนเราจะได้ค่าคอมทั้งจากทางร้านแล้วก็จาก Shopee เลยก็คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าสูง
อืม และสำหรับใครที่แบบดูมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงดีนะคะ
อือหือ
จะบอกว่าทาง Shopee อ่ะเขาจะมี mission เป็นภารกิจให้เราแบบทำตามไปเรื่อยๆได้
โดยที่เขาจะมีคลาสสอนฟรีมีเงินโบนัสให้อีกด้วยบางภารกิจอะแค่โพสต์สินค้าไปทำตามภารกิจที่เขาบอกอะ
อืม อืม
เราก็ได้เงินมาเลยเว้ย เรายังไม่ต้องทำอะไรเลยอะเราแค่แบบว่าอ้าวเหมือนเขาให้เราโพสต์สามโพสต์ภายในหนึ่งเดือนใช่ปะอาจจะยังไม่มีใครกดซื้อก็ได้แต่เราก็ได้เงินตรงในส่วนนั้นไปแล้ว
อืม ประสบการณ์จากผู้ลองทำมาแล้วค่ะ
ใช
โดย่ที่ตัวเองไม่ต้องมีผู้ติดตามก็ได้
ใช่
อืม ทุกคนพูดเลยเนี่ย หนทางรวยจ้า เราจะรวยแล้ว โอเค นี่ก็น่าจะเป็นแบบว่าทั้งสามช่องทางสิ่งที่แบบว่าเป็นรายได้ทั้งหมดของบีมนะคะ
อืม
ใครสนใจก็แนะนำเป็น Shopee Affiliate เนี่ยแหละ ที่สามารถเข้าถึงทุกคนได้ง่ายที่สุด เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบมีอยู่แล้ว ซื้อมาลองเราชอบแล้วก็อยากบอกต่ออยากป้ายยาก็สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกคนได้ค่ะ
ใช่แล้วคือจริงๆอ่ะมันแบบว่าสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาแค่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวใช่ปะ
ค่ะ อืม ใช่
เราแค่กดแปะลิงก์ปุ๊บแค่เนี้ยเรียบร้อยแล้ว
เอออยากแนะนำทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครดูมาถึงตอนนี้เรารู้สึกสนใจอยากสมัครนะคะ มินก็จะมาสอนวิธีการสมัครนะทุกคน สามารถสมัครผ่านแอป Shopee ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยเข้าไปที่ฉันค่ะ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรม Affiliate นะคะ แล้วก็เลือก Influencer โปรแกรมค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกคำว่าสมัครเลย แล้วก็รอตรวจสอบนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเริ่มโปรโมทได้เลยค่ะทุกคนง่ายมาก และนี่นะคะถึงช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้เห็นรายได้ของบีมแล้วนะคะแชร์แดนนี่นะคะคือรายได้ทั้งหมด หก เดือนของบีมนะคะ เรายังไม่เปิดของโบ จะเปิดของมึงปะ
ใช่ อุ้ย
หกเดือนของเรา โอเค
อ่า
เดี๋ยวเราจะเปิดของโบให้ดูค่ะ อันนี้ของคนที่มีผู้ติดตามและคนไม่มีผู้ติดตามนะคะ นี่นะคะคือรายได้ทั้งหมด หก เดือนของเราค่ะ ทำเล่นๆ เก๋ๆไก๋ๆกันไปนะคะสำหรับรายได้ทั้งหมดก็ประมาณเท่านี้นะคะ ใครอยากให้บีมมาอธิบายเรื่องไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มาชี้ช่องทางรวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LittleBeam Channel ด้วยค่ะ ขออนุญาตไปก่อนค่ะบ๊ายบาย